สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคัน ทนทานดูแลง่ายใช้ได้สบายใจ Toyota Corolla Altis รถบ้านแท้ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ คันนี้เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้เป็นตัวท็อปนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ คันนี้การันตีไม่เคยชนเลยครับ ไม่เคยชน ชุดแต่งรอบคันสีสวยเงางามดำดุแบบนี้นะครับล้อ สิบหก เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ รถสวยตัวท็อปนะครับ เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้ รถบ้านแท้ ไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยชน จอ Android นะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ภายในสวยกว้างนั่งสบายที่สำคัญคืออะไหล่หาได้สบายใจครับ ทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆครับ รถสวยสมบูรณ์กว้างขวางนั่งสบายทนทานถึกทน มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน สามพันเจ็ดร้อย โดยประมาณ ผ่อนได้ ห้า ปีนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับ เราคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าใครกำลังหารถใช้งานคันนี้สวยและก็คุ้มใช้กันได้ยาวนะครับ เครื่อง พันแปดร้อย ขับแซงได้สบายนะครับ ทนทานและก็แรงแน่นอนนะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่นำมาฝากนะครับ ดูสีนะครับ ดำเงางามแบบนี้นะครับ หนึ่งจุดแปด จี นะครับ ตัวท็อปปี สองพันเก้า นะครับ รถบ้านแท้นะครับ รถสมบูรณ์ เอกสารครบ การันตีการจัดส่งทั่วไทย การันตีการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ รถสวยเราคัดและเช็คเรียบร้อย สมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ผ่อนชิวๆ สามพันเจ็ดร้อย โดยประมาณนะครับ ผ่อน ห้า ปี เอาไปใช้งานกันต่อนะครับ สบายใจแน่นอนสำหรับการดูแลการซ่อมบำรุงดูแล หาได้สบายใจอู่เยอะครับ อะไหล่เพียบเลยครับ คันนี้การันตีครับ ไม่เคยชนเจ้าของดูแลดีนะครับ ใครหาใช้งานลองพิจารณาจับจองดูรถทดลองขับมินบุรี สมาชิกบ้านไกลถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ จัดส่งทั่วไทย รับประกันการจัดส่งแล้วก็รับประกันว่าจองแล้วได้รถแน่นอนนะครับ จะจัดสดหรือไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ เครดิตดีไม่ติดแบล็คลิสต์จัดเงินเหลือๆเอาไปได้ สี่หมื่น ครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ รถสวยๆ สภาพดีๆ คัดและเช็คเรียบร้อย สมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับ ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ ก็เหมาะสำหรับสมาชิกที่อยากจะประหยัดนะครับ นำไปติดแก๊สก็ยังได้อะคุ้มครับ ทน ทนแก๊สครับตัวนี้ แล้วก็แรง สบายใจแน่นอนนะครับ มาชมได้ มาเช็คดู มาลองขับสบายใจแน่นอนนะครับ ผมคัดและเช็คเรียบร้อย การันตีการโอน การันตีการจัดส่ง ส่งได้ทั่วไทย รับประกันได้รถทุกกรณีนะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ นำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบ รถทนทนดูแลง่าย ใช้สบายใจไม่ต้องใส่ใจมากมาย ก็ตัวนี้แน่นอนครับ ตนจ้าอันติดนะครับ อันติด อันติดนะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆเลยครับ และก็ไม่เคยชน สภาพดี ดูแลดี ไม่ประมาณ สองแสนหกหมื่น กิโลเมตร ก็ถือว่าใช้น้อยนะครับ สำหรับอันติดปี สองพันเก้า นะครับ รถสวยสมบูรณ์ทรงนี้ถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ เรียกว่างามๆ ก็นำไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับ รถสภาพดีที่เหลือสมาชิกก็จัดไปใช้งานกันนะครับ นำมาฝากแล้วครับ รถสวยจริงสภาพดีจริง จัดว่าแจ่มจัดว่าคุ้มแน่นอนครับ